ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ขอคนละ1ไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ คู่แข่งลิเวอร์พูล สื่อเผย บาเยิร์นเล็งทาบอลอนโซหลังจบฤดูกาล บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดลิสกาเตรียมทาบทามชาบี้ อลองโซ เฮดโค้ชเนื้อหอมให้เข้ามาคุมในทีมฤดูกาลหน้า กุนซือชาวสเปนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นณฤดูกาลนี้ โดยรั้งจ่าฝูงของตารางและยังไม่แพ้ทีมใด ขณะที่โทมัส ทูเคิล นายใหญ่คนปัจจุบันของเสือใต้กำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอล เมื่อผลงานของทีมไม่ดีอย่างที่คาดหวัง แม้บอร์ดบริหารจะยืนยันว่าไม่มีแผนปลดเขาระหว่างฤดู แต่สื่อดังเผยว่าเขาจะไม่ได้คุมทัพต่อในฤดูกาลหน้า โดยอลอนโซตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลที่กำลังหาตัวแทนของเยอร์เก้น คล็อปป์ แต่ทางบาเยิร์นก็พร้อมยื่นข้อเสนอสุดงามเพื่อโน้มน้าวให้กุนซือเลือดกระทิงมาทำงานในถิ่นอาริอันซ์อารีนาให้ได้ เอาแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีคู่แข่งมาอีกหนึ่งนะ